ขันธวิมุตติสมังคีธรรมะ ความจำผิดปิดไว้ไม่ให้เห็น จึงหลงเล่นขันธ์ห้าน่าสงสาร ให้ยกตัวอวดตนพ้นประมาณ เที่ยวระรานติคนอื่นเป็นพื้นไปไม่เป็นผล เที่ยวดูโทษคนอื่นนั้นชื่นใจ เหมือนก่อไฟเผาตัวต้องมัวมอม พระภูริทัตโต หมั่น วัดสระประทุมวันเป็นผู้แต่ง